E-FARM LAMPHUN E-FARM LAMPHUN วันนี้เราจะมาดูด้วงสาคูนะครับหรือว่าด้วงมะพร้าวนะครับ ที่เราได้ ทำการฟักเพื่อที่จะเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับหลังจากที่เราคัดเลือกเอาฝัก ดักแด้ที่เป็นแบบนี้มารวมตัวกันไว้นะครับวันนี้ครบหนึ่งอาทิตย์เราก็จะ มาดูนะครับว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยได้ฟักตัวออกมาหรือยัง แล้วเรามาดูกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะลงไปอยู่ข้างใต้นี้ฮะ เนี่ยฮะ มันจะออกมาอยู่ข้างล่างนี่ลงมาอยู่ข้างล่างแบบนี้เนี่ยฮะ เนี่ยครับ เราก็จะได้แล้วเราก็จะเก็บลงในกระป๋องแบบนี้ เพื่อที่จะส่งให้กับลูกค้าต่อไป เนี่ยครับ เนี่ยฮะ นี่ใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงด้วงสาคูนะครับติดต่อมาที่ e-farm ได้ เรามีชุดทดลองเลี้ยงให้นะจ๊ะนี่ครับแกะ จะอยู่ข้างใต้แบบนี้ เขาก็จะทยอยทยอยออกนะครับน้องเขาก็จะทยอยออก อย่างนี้เราก็จะทยอยเก็บทุกอาทิตย์นะฮะจนหมด เนี่ยฮะเขาก็จะมาอยู่ข้างล่าง แอบอยู่ข้างล่างแบบนี้นะฮะ สามารถที่จะไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลยเนี่ย เนี่ยครับเก็บให้หมดเลยนะครับ ที่เหลือเราก็จะ ให้เขาได้ฟักตัวต่อไปนะฮะ นี่คือขั้นตอนของการทำด้วงสาคู นะฮะในการที่จะทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เองนะครับ นะ ใครที่สนใจนะครับเรามีชุดทดลองเลี้ยงติดต่อเข้ามาที่ e-farm นะจ๊ะ ได้แล้วนี่คือ ด้วงสาคูนะครับล็อตแรกอาทิตย์แรกหลังจากที่น้องเขาออกจากฝัก ดักแด้นะครับนี่ฮะโอ้ เยอะเลยนะครับเยอะเลยเราก็จะมาทำการคัดแยกตัวผู้ตัวเมียนะครับ เพื่อที่จะทำการประกบให้กับ ลูกฟาร์มของเราที่สนใจอยากจะเลี้ยงนะครับ นี่ฮะ นี่เราก็จะคัดแยกตัวผู้ตัวเมียนะฮะ เพื่อที่จะจัดส่งให้กับ ลูกฟาร์มของเรานะครับที่จะ เลี้ยงด้วงสาคูเรามีชุดทดลองให้นะครับ เนี่ยฮะ เราจะทำการคัดคัด โอ้ยไต่ใหญ่เลยนะครับ อ่าใครสนใจติดต่อมานะครับ E-FARM LAMPHUN